สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาพบกับช่องสีดอพลอย Family นะคะแม่แม่จ๋าวันนี้เรามาดู มาร่วมงานนะคะ งานแถลงข่าวนะคะ แถลงข่าวนะคะแม่แม่ค่ะ ดูค่ะ ช้างเยอะมากๆนะคะแม่แม่จ๋า มองเห็นกันไหมคะ
ดิฉันเห็นนะคะผู้แทนจากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุรินทร์เขต1นะคะท่านรองไพศาลมนตรีรองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุรินทร์
นี่นะคะแม่จ๋า
ท่านก็เข้ามาปฏิบัติหน้าที่แทนผู้อำนวยการสำนักงานเขตพระราชสโรบาลนะคะก็เดี๋ยวเรียนเชิญท่านได้นั่งสักครู่ก่อนนะคะ เดี๋ยวช้างจะมาแถวๆนี้นะคะท่านคะ ก็ต้องระวังนิดนึงนะคะเดี๋ยวช้างมาเรียนเชิญท่านค่ะ
นะฮะ
เขาไม่มีโค้งแบบนั้นนะคะต้องแบบตรงๆนะคะเหมือน
โอ้
นี่นะคะแม่แม่ค่ะบรรยากาศการ
ขบวนพาเหรดนะคะ
แต่ช้าง
แห่เข้ามานะคะแม่จ๋า
แฟนซีนี่แต่ละเชือกนี่อยู่ไม่ได้จริงๆนะ
นางรำสวยมากนะคะ
คึกคักมากๆเลยน่ารักมากๆเลยนะคะคึกคักที่สุดเลยค่ะ
โอ้โหคึกคักมาเลย นะฮะ ครับอยู่ไม่ได้จริงๆนะครับ เชิญนะฮะผู้จัดการธกสสุรินทร์นะฮะ พี่พายตูม จากกศน นะฮะ การศึกษาตาม อัธยาศัย ขอบคุณมากนะครับ
ขอบคุณค่ะ
เริ่มเลี้ยวมาเลยนะครับ
ค่ะมาแล้วนะคะตอนนี้
ทีมธรรมนาสวยมาแล้วนี่
ใช่แล้วค่ะกำลังร่ายรำอย่างสนุกสนานนะคะ
โอ้ ยโอ้ยโอ้
ช่วยกันรับเลยค่ะ
ย เลี้ยวมาแล้วครับติดตามด้วย ช้างแฟนซีในแต่ละเชือกนะโอ้โหมันละ น้องกะละมังผมพยายามสังเกตเห็นน้องกะละมังมาป่ะเนี่ย
เดี๋ยวต้องมองก่อนนะคะว่าน้องมาหรือเปล่านะคะ
น้องกะละมัง
ค่ะ
น้องอาร์มน้องอะไรต่างๆเยอะแยะเลย
ค่ะ
ช้างทุกเชือกนี่ก็มี FC นะ FC เป็นหมื่นเป็นแสนเลยนะครับเนี่ย
ใช่ค่ะดังมากๆนะคะช้างสุรินทร์ของเรานะคะ FC เยอะกว่าดวงสุดาเยอะเลยนะคะ
ที่สำคัญนะครับวันนี้หนุ่มๆมาแล้วไม่ใช่เด็กแล้ว
เป็นหนุ่ม
ทองคำทองแท่ง
ทองคำทองแท่งค่ะ เป็นหนุ่มแล้วนะคะปีนี้ 12แล้วค่ะ
เป็นหนุ่มแล้ว 12แล้วเหรอ
12แล้ว
แป๊บเดียวนะ
ค่ะแป๊บเดียวค่ะ
เขาก็จะส่งยิ้มส่งจูบส่งอะไรเรามีอะไรเยอะเลย
ใช่ค่ะ
ทองคำทองแท่งเนี่ย
เจอกันตั้งแต่ตัวเล็กๆเลยนะคะทองคำทองแท่ง
ครับ
ตอนนี้เป็นหนุ่มแล้วนะคะ
ปีนี้จะไปเปิดงานด้วย
ค่ะ นี่แหละค่ะเดี๋ยวระวัง นี้นะคะก็กำลังต้อนรับขบวนของท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์นะคะ ซึ่งนำโดยวงรมนาและก็ช้างน้อยแฟนซีน่ารักนะคะ ทั้งสง่างามอีกหลายเชือกเลยทีเดียว และขณะนี้นะคะท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์นะคะ ได้นั่งอยู่บนหลังช้างนะคะ
มาแล้วนะครับ
พร้อมกับท่านนายกเหล่ากาชาดค่ะขอเสียงปรบมือต้อนรับท่านด้วยนะคะ
ครับ ครับท่าน
បាទ
ยังไม่สู้แสงเหรอ
ត្រុតខ្មាដល់ ហើយ ត្រុតខ្មាដល់ហើយ
ตรดนี่ตรด
ลำดับต่อไปนะคะ ขอเชิญท่านชมการแสดงรำตรดนะคะ
ตรด อันนี้ก็จะเป็นประเพณีขึ้นเขาสวาย
ค่ะ
ขึ้นเดือนค่ำเดือนห้าทุกปีก็จะมีประเพณีขึ้นเขาสวายนะฮะ
ផង អូត្រសូសូលអើយរំខោខ្មាផង អូស្រីហើយនាងស្រីតណែស្រីហើយនាងស្រី
มาเดี๋ยวนี้ไม่ลองถอยมาทางนี้ดีกว่า
រៀមហេតំរៃពីនាងម៉ែណាភឹង
ครับปรบมือต้อนรับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนะฮะท่านนายกเหล่ากาชาดท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัด
អូ ត្រសូ
ท่านปลัดจังหวัดนะครับ
សូល អើយ សូលសំល្អ
สง่างามมากเลยนะคะ
បង កាញ់
เป็นเชือกแรกเชือกที่สอง
ក កាច់ រងទួមើបងរឹង ចបងលីយ៉ាដៃលើណៃវរសំទៀង
เดี๋ยวมาทางนี้ก่อนเขาจะมาต้นไม้
ព្រោះរមើបងរឿងតណែខាងណារទៀង អូកន្លែងណារធ្វើតលៀងខាងកើតររៀង ចខាងណារទៀងអាងអើយនៅខាងណាបង អូទៅដល់សុំលាត្រុតញ៉ាមានអង្គសុំមាលា
ลาแล้วลาแล้ว
អូទៅមកយើយកលាត្រុតសុំលានៅសិនហើយ អូមកលាតែមាត់លាក្រែងបែរអូសំ ចាមារីមកដៃដំ ត្រគ្នាដល់សិនហើយ
បានធៀបដៃដប់
เรีย
សូម រៀប នាងអើយ
เฮ้ย
អូ កស
งานช้างสริน
ត
งานช้างโซเรนงานช้างโซเรน
งานช้างสุ
งานช้างโซ เรน
ริน
ឆ្នាំនេះណលអមែនបងប្អូនប្រុសស្រី
ឆ្នាំនេះឡាមេបងប្អូនប្រុសស្រី
មហស្សចរ្យงานช้างสุรินละบือละเบย
មហាសចន្ទងានឆាងសុរិនលបឺលបី
ជូនបងប្អូនប្រុសស្រីមកចង្វាត់ណាសូរិន
បងប្អូនប្រុសស្រីមកចង្វាត់ណសុរិន
អេ
អេ
ครับตอนนี้ตรดเริ่มตรดครับปรบมือกับเริ่มตรด
ค่ะ
ก็แสดงว่าเริ่มตรดเป็นการบอกข่าวดีมาถึงหน้าบ้านของท่าน
ค่ะ
งานประเพณีสุรินทร์เริ่มตรดนะฮะเริ่มตรดของทีมขนขุนน้ำผึ้งเมืองสุรินทร์ครับปรบมือด้วยครับอีกครั้งหนึ่งครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะพร้อมด้วยวงมานาด้วยนะคะค่ะขอบพระคุณมากเลยนะคะสีสันสุดยอดมากๆค่ะและในขณะนี้นะคะช้างที่
นะครับ โอ้โหวันนี้ยิ่งใหญ่อลังการมากครับ
อ๋อแอบมายืน
ท่าน ผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์
ช้างเยอะค่ะแม่ค่ะ
และท่านนายกเหล่ากาชาดพร้อมด้วยคณะผู้แถลงข่าวและหัวหน้าศูนย์ราชการนะคะก็ได้มาประจำที่บริเวณ
ครับ
ลานด้านหน้านะคะซึ่งเป็นจุดแถลงข่าวในวันนี้แล้วยิ่งใหญ่อลังการมากๆในลำดับแรกค่ะขอเสียงปรบมือต้อนรับขบวนที่ยิ่งใหญ่ขบวนนี้ด้วยค่ะ
ครับแล้วก็ท่านที่อยู่บนขบวนนะครับที่จะเป็นผู้แถลงข่าวให้กับพี่น้องสื่อมวลชนได้รับทราบปีนี้เป็นการแถลงข่าวให้ท่านเห็นจะจะ
ค่ะ
บนหลังช้าง
ถูกต้องค่ะ
<laughs> ว่างานช้างจริงๆนะครับ
สง่างาม สง่างามมากๆเลยทีเดียวนะคะ
ขอต้อนรับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์ครับพ่อเมืองสุรินทร์ท่านพิจิตรบุญทันครับ นะครับ
ค่ะและขอต้อนรับนะคะท่านนายกเหล่ากาชาดจังหวัดสุรินทร์ค่ะท่านนุจรินทร์บุญทันค่ะ
ไม่เห็นเลย
นะครับแล้วก็ต้อนรับท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์นะครับ
ท่านทรงลักษณ์วรภัยค่ะ
ครับเชิญนะครับแล้วก็ ยังมีผู้แถลงข่าวนะครับท่านรองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสุรินทร์
อือฮึ เราแอบอยู่ข้างหลังนะคะแม่ๆค่ะไปข้างหน้าไม่ได้คนเยอะมากๆเลยนะคะ
พันตำรวจเอกชัยณรงค์บุญต้องครับแทนผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสุรินทร์นะครับแล้วก็ คุณกรชนกนับถือดีครับรองผู้บัญชาการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยจังหวัดสุรินทร์ครับ
คนเยอะนะคะ
ครับตอนนี้ก็คงจะพร้อมแล้วนะครับแล้วก็จะมีหัวหน้าศูนย์ราชการทุกท่านก็คงจะยืน
นะคะ
บนหลังช้างนั่งบนหลังช้างขนาบตรงนี้นะครับและวันนี้โอ้ท่านท้องถิ่นจังหวัดสุรินทร์นะครับแล้วก็ท่านหัวหน้าสำนักงานจังหวัดสุรินทร์และช้างอยู่ศูนย์ทำงานทิศใต้เลย
ค่ะ พร้อมด้วยท่านปลัดจังหวัดสุรินทร์ด้วยนะคะท่านศักรินทร์ทุมเสนนะคะค่ะ
นะครับ ครับผม นะครับแล้วก็ท่าน นายอำเภอรองรัฐจงอุตสาหครับพร้อมท่าน คุณนายด้วยนะครับแน่นะฮะเจ้าของพื้นที่
เนี่ย นี่นะคะ เด็กๆกำลังเดินมานะแม่จ๋า
ตูม นะครับ
ค่ะ
ก็คงจะเข้าสู่บรรยากาศของการแถลงข่าวบนหลังช้างเลยนะครับ
ถูกต้องค่ะในลำดับแรกนะคะจะขออนุญาตกราบเรียนเชิญนะคะท่าน ผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์นะคะท่านประธานในการแถลงข่าวในวันนี้นะคะได้กล่าวถึงนโยบายของจังหวัดสุรินทร์และก็ภาพรวมของการจัดงานในวันนี้ค่ะโดยลำดับแรกนะคะจะมี สาวงามชาวกุยนะคะได้นำสารส่งให้กับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์โดยผ่านน้องช้างนะคะค่ะ
มา